สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับช่อง JOME TRADER นะครับ วันนี้เรามาวิเคราะห์หุ้นยอดฮิตอีกตัวหนึ่งนะครับที่เรียกร้องกันมาเลยนะครับและมีหลาย อี พี มากนะครับคือหุ้น ALLA นะครับวันนี้ก็จะเป็นการดูมุมมองหุ้น ALLA ในระยะสั้นนะครับ วันนี้ในกราฟหุ้น ALLA ก็ปิดอยู่ที่ราคาหนึ่งบาทเก้าสิบแปดสตางค์นะครับได้หลุดในโซนสองบาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใน Time Frame Day เรามาดูราคาจุดสูงสุดในรอบนี้ที่เล่นกันนะครับหุ้น ALLA ทำจุดสูงสุดไว้อยู่ที่ สองบาทสี่สิบแปดสตางค์นะครับเมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤษภาคมนะครับที่ผ่านมาแล้วเขาไม่สามารถยืนอยู่เหนือโซนนี้ได้เลยจนมีการปรับฐานย่อตัวมาอยู่แถวแนวรับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งบาทเก้าสิบสองสตางค์นะครับแนวรับที่จะเจอใกล้ๆนี้คือราคาหนึ่งบาทเก้าสิบสองสตางค์นะครับแล้วก็ส่วนโซนบนของหุ้น ALLA เนี่ยมีแนวรับสุดท้ายอยู่ในโซนบนเนี่ยอยู่ที่หนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์นะครับ ถ้าหลุดจากราคาหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์เนี่ยเขาสามารถหลุดทะลุลงมาได้ถึง หนึ่งบาทแปดสิบเลยนะครับสังเกตง่ายๆเลยนะครับใน Time Frame Day เนี่ยหุ้น ALLA เนี่ยเขา เป็นหุ้นที่ขึ้นมา All Time High หุ้น All Time High ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยมีแนวรับสะสมอยู่ฝั่งซ้ายสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมลองตีกรอบให้ดูนะครับในกรอบสีฟ้าเนี่ย สังเกตไหมครับในกรอบสีฟ้าเนี่ยหุ้น ALLA เขาจะไม่มีแนวรับอยู่เลยถ้าหุ้นตัวนี้เนี่ยเวลาหลุดจากโซนข้างบนที่เขาทำแท่งเทียนไว้เนี่ยก็จะย่อได้ลึกและไกลนะครับสำหรับหุ้น ALLA นะครับ เราลองมาดูใน Time Frame แคบกว่านี้นะครับใน Time Frame ย่อยเป็น Time Frame สี่ชั่วโมงนะครับ ก็ใน Time Frame สี่ชั่วโมงของหุ้น ALLA เนี่ย ก็จะมี pattern ที่เฉียงลงมานะครับจากเส้นแนวโน้มผมจะตีให้ดูนะครับจากข้างบนเลย ที่เขาทำจุดสูงสุดเนี่ยแล้วลากตีผ่านลงมาให้เป็นเหมือนตัวสามเหลี่ยมนะครับ ก็ หุ้น ALLA เนี่ยเขาไม่สามารถยืนอยู่เหนือ โซนแนวต้านราคานี้ได้เลยคือราคาที่ สองบาทยี่สิบหก ก็คือเมื่อผ่านราคาสองบาทยี่สิบหกเนี่ยก็คือจะถูกตบลงมาหนึ่งชุดนะครับเพราะว่าราคาแรกที่เขาไปทดสอบแนวต้านไว้คือประมาณกลมๆคือสองบาทสี่สิบแปด พอทดสอบครั้งแรกปุ๊บเขาก็ย่อตัวลงมาอยู่ในกรอบแนวรับ ก็คือสองบาทหกสตางค์แต่ตอนนี้ราคาสองบาทหกสตางค์เนี่ยได้กลายเป็นแนวต้านแล้วนะครับเพราะว่าหุ้น ALLA เนี่ยเขาไม่สามารถยืนขึ้นมาได้นะครับ แล้วกลับมาดูใน Time Frame Day นะครับ แล้วดูในเครื่องมืออื่นๆที่เราใช้นะครับ เครื่องมือที่ผมใช้ก็คือเป็น อี เอ็ม เอ แล้วก็ ตัวดู Volume แล้วก็ Trend แล้วก็ Half Trend นะครับ ตัวหุ้น ALLA ในระยะ กลางเนี่ยก็ยังเป็นหุ้นขาขึ้นนะครับ หุ้น ALLA เป็นขาขึ้นมาตั้งแต่ หนึ่งบาทยี่สิบหกสตางค์ขึ้นมาเรื่อยๆ จนถึงราคาปัจจุบันตอนนี้นะครับ สังเกตได้จากเส้นสีขาว ถ้าแท่งเทียนยืนเหนือเส้นสีขาวเมื่อไหร่ คือหรือเส้น สองร้อย วันเนี่ยหุ้นตัวนั้นก็จะเป็นขาขึ้นนะครับ เรามาดูให้แคบกว่านี้อีกนิดนะครับ ตอนนี้คือหุ้น ALLA เนี่ยเขามีจุดสะสมหรือวอลลุ่มที่บานๆเนี่ยก็อยู่ในช่วง สองบาทหก ถึง สองบาทยี่สิบหก สตางค์นะครับ สังเกตได้จากแท่ง ซื้อขายที่เป็นสีเหลืองสีฟ้านะครับ ในกรอบที่ผมวางไว้คือ กรอบสีฟ้าฝั่งขวามือนะครับ คือจุดที่เขาสะสมมีการโยนซื้อและโยนขายกันบริเวณนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ สังเกตได้จากแท่งวอลลุ่มเนี่ยจะมีแท่งยาวเป็นพิเศษเลยก็คือแท่งวอลลุ่มนี้เนี่ยจะบอกได้ว่า จุดณราคาไหนที่มีการซื้อและขายมากนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูในเครื่องมืออื่นกันนะครับที่ผมใช้ดูนะครับ ก็เครื่องมือแรกก็คือเครื่องมือที่เป็น อาร์ เอส ไอ ตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ของ ALLA ใน Time Frame Day ก็อยู่ที่ สี่สิบสามจุดหนึ่งแปด นะครับ อาร์ เอส ไอ สี่สิบสามจุดหนึ่งแปด เนี่ยก็บอกได้ทันทีว่าหุ้นตัวนี้เนี่ย กำลังลงมาพักตัวหรือกำลังจะมาทดสอบแนวรับนั่นเองนะครับ ตอนนี้หุ้น ALLA เนี่ยก็กำลังมาทดสอบแนวรับที่ผมวางไว้นะครับ เป็นแนวรับ หนึ่งจุดเก้าสอง หนึ่งจุดเก้าสอง หนึ่งจุดเก้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดแปดศูนย์ ตามลำดับนะครับ ส่วนเครื่องมือที่ผมใช้อีกตัวหนึ่งก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี ก็คือเป็นเทรนนะครับ หุ้น ALLA เนี่ยเขามีสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี ตัดลงตั้งแต่ราคา ช่วง สองบาทยี่สิบหก เนี่ยพอเขาติดแนวต้านนี้เนี่ยเขายืนไม่ได้เขา ก็ลงมาตลอดทางเลยนะครับ ลองดูภาพประกอบดูแล้วกันนะครับ จากแท่งเทียนแล้วก็ดูเครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี ประกอบด้วยนะครับ ก็เครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็จะบอกแนวโน้มเทรนว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยจะมีทิศทางไปในทิศทางไหนนะครับ ตอนนี้เครื่องมือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็บอกว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยอาจจะกลับลงเป็นเทรนขาลงในระยะสั้นก็คือ เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยตัดลงแล้วแต่ไม่รู้ว่าจะอยู่ต่ำกว่าศูนย์ได้หรือเปล่านะครับ หรือว่าหุ้นตัวนี้เนี่ยจะพยายามเลี้ยงตัวออกข้างไซด์เวย์อยู่แถวกรอบ หนึ่งจุดเก้าสอง ถึง สองบาทหกสตางค์ไปก่อนนะครับ ยังไงใครมีหุ้นตัวนี้หรือกำลังคิดที่จะเข้าซื้อก็ลองวางแผนดีๆแล้วกันนะครับสำหรับหุ้น ALLA นะครับ ก็สรุปขั้นต้นสุดท้ายนะครับสำหรับหุ้น ALLA นะครับ ก็มีแนวรับแรกนะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าสอง แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าศูนย์ ตามลำดับนะครับ แล้วก็มีในแนวรับสุดท้ายที่เขาเบรกเอาขึ้นมาเป็นแท่งสีเขียวนะครับ ในฝั่ง ซ้ายมือที่ผมตีกรอบสี่เหลี่ยมไว้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งบาทแปดสิบสตางค์นะครับ ค่อนข้างลึกพอสมควรเลย ถ้านักลงทุนที่จะเก็งกำไรระยะสั้นก็ขอให้มีวินัยในการวางแผนจุดเข้าจุดออกให้ชัดเจนนะครับ แล้วหุ้น ALA เนี่ยเขามีแนวต้านระยะสั้นนะครับ อยู่ที่ สองบาทหกสตางค์ ถ้าสามารถยืนที่ สองบาทหกสตางค์ได้ก็จะมาทดสอบแนวต้านย่อยอีกทีก็คือ สองบาทสิบหกสตางค์ แล้วก็ สองบาทยี่สิบหกสตางค์ ที่เป็นแนวต้านสำคัญในระหว่างกลางทางในรอบนี้นะครับ หากใครชื่นชอบ แผนการเทรดหุ้น หรือวิเคราะห์หุ้นนะครับ ในช่อง JOME TRADER ก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง JOME TRADER ไว้ด้วยนะครับ คลิปวีดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดีครับ
Yeah.